สำนักงานเกษตรอำเภอแก่งหางแมวนำโดยนางสาวมนัสนันท์แก้วเนตรธนวัฒน์เกษตรอำเภอแก่งหางแมวและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแก่งหางแมวร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกเกษตรกรบุคลากรทางการเกษตรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2566 ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งหางแมวได้ส่งเข้าร่วมในสาขากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นที่ปรึกษายุวเกษตรกรดีเด่น และสมาชิกยุวเกษตรกรดีเด่น จากโรงเรียนบ้านซอยสองอภิชาติราษฎร์อุปถัมภ์เข้าร่วมประกวด และได้ส่งเกษตรกรเข้าร่วมคัดเลือกเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวน โดยได้ทำการส่งนายอภิชาติสร้อยศรีเป็นตัวแทนในการประกวดสาขาอาชีพทำสวน โดยในการประกวดทั้งสองสาขาคณะกรรมการได้ทำการประเมินพร้อมให้คำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดในการทำงานในด้านต่างๆและให้กำลังใจเกษตรกรในการทำการเกษตรต่อไป